เราเริ่มเดินป่าคราวนี้ครั้งที่5หรือ6นี่แหละ อันนี้เริ่มที่ภูล้อมข้าวนะครับ เวลาประมาณ 11 โมง โอ้ดีใจมากครับน้ำท่วมตรงสระแล้วพี่นิพนธ์ปล่อยน้ำมา2 อาทิตย์ครับ จากที่แห้งแล้งคราวนี้บัวของเราก็งามแล้ว พอน้ำมา นกก็มาปลากบเขียดก็ได้กินนะครับ นี่แหละในหลวงกับสมเด็จพระราชินีถึงใช้คำว่า ป่ารักน้ำ เราเริ่มสตาร์ทที่อ่างบัวนะครับ พี่นิพนธ์คัดท้าย แล้วป่าข้างบนป่าภู โล้นครับใบไม้หล่นหมดแล้ว เหลือแต่กิ่งก้านใบ เหมาะสำหรับมาวาดรูปนะครับ หันมาดู นี่แหละ เพราะว่า ถ้าเราอยากทำอะไรก็รีบทำในสิ่งที่ดีเพราะผ่านไปแล้วจะเป็นอดีตนะ ไม่แน่ว่าจะได้กลับมาได้นะไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ <laughs> อันนี้เป็นฝายชะลอน้ำที่ทำไว้เป็นลำห้วย ตรงนี้ชุ่มชื้นมากบรรยากาศสงบมาก ได้พลังเต็มๆถ้าเราขึ้นไป ก็เคยมีโปรแกรมที่จะพากันมาวาดรูป แล้วเราก็จะเห็นภาพแห่งความประทับใจ เอาเข้ามาเอาจับเจ้าน้อยหน่อย
แม่ตรงนี้เย็นค่ะแม่ต้องมาแบบ
เอาเชิญเข้ามาข้างในจะให้ทำกิจกรรมเล็กๆ ให้ภูมิใจในโลกนี้มีเราเป็นคณะแรก <laughs> เห็นไหมเทวดาเขารับรู้ลมเย็นมาโลด แปลว่าถูกต้องแล้ว พากันถ่ายรูปถ่ายเงาไว้เป็นที่ระทึก <laughs> มันเป็นสไลเดอร์เด้อแถวนี้นะ
เนี่ยสวยสวยนี่หากระรอก
ก็รอ
มามุ้ย แต่พี่นิพนธ์ไปหลอกว่าเป็นหางกระรอกแต่จะพาไปดู นี่คือหมามุ้ยนะครับ ความดีงามของมันก็คือเอาเม็ด ไปคั่วเป็นกาแฟหมามุ้ย เพิ่มพลังงานทางเพศ
ไฟลนให้ ผลให้ผลมันไหม้ก่อนแล้วดับ พูดผลอาจารย์แดงได้ ไกลไปน้ำถ่ายไกลไปนะ
ไม่เป็นไร
ซูมไปไกล
โอ้เราตัดได้เราตัดภาพได้ การเดินอาบป่านั้นจะต้องเริ่มด้วยการกอดต้นไม้ เราจะฟังเสียงหัวใจลึกๆของเรา เที่ยงวันพอดี คณะของเราเริ่มเงียบแล้ว เพราะเราเมื่อยมากวันนี้ครูเตยมาฉลองวันเกิดด้วยการ หาอริยสัจสี่และตัวตนตัวเอง เดี๋ยวสักหน่อยก็จะมีคน ทั่วโลกมาขอเดินกับเจ้าป่านิพนธ์ <laughs> เจ้าป่าคำแห่ปีตายโอ้สุดยอดหลับตาเด้อหลับตาเด้อนิ่งๆ10 วิ พอต้นที่กำลังกอดคือต้นคูณให้คิดว่ากำลังกอดยายคูณ ยายคูณจะอยู่กับเราไม่ถึง100 ปีให้กอดต้นคูณไว้แทนยายคูณในอนาคต
อันนี้ก็เยอะแล้วนี่ อย่างนี้หรอเป็นหมา
อันนี้เรียกว่าแมงม้า บ้านเฮาว่าแมงม้าเด้อแต่โอ้มันเป็นภาพที่สวยมากพี่นิพนธ์ถ่ายดูนี่ เดินป่ามา3 ครั้งแล้วเพิ่งเห็นแมงม้าเนี่ย
เยอะเยอะเยอะที่บ้านเยอะ
แมงม้าหรือ
มันกำลัง
เราเจอตัวสีเขียว
ออกจาก
horse insect
นะ
ฤดูนี้แมงม้ากำลังออกจากไข่
Horse insect
<laughs> แมงม้านะจ๊ะ เขาเรียกว่าหมากอะไรรู้ไหม ต้นอะไรรู้หรือเปล่า เวลาคนแก่เคี้ยวหมาก มันจะมี ฝอยๆต้นสีเสียด
อ๋อ ต้นเสียด
เป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดในเขตเท่าที่เห็นนี้
เคี้ยวได้เลยเหรอ ใช่ค่ะ
สีเสียดมันเป็นสีอะไร สีแดงย้อมฝัด สีแดงๆเหมือนสีเลือดนกเนาะ มันก็น่าจะมีประโยชน์ทำให้เส้นได้นั้นนะ กลายเป็นสีออกโทนนั่นแหละ อันนี้ต้นมะค่า ต้นมะค่าแต้ประมาณ6 คนโอบนะต้นนี้นะ นี่เอามือกลางนะ นั่น เนี่ยมือกลางนี่ก็1 คน 2 คนประมาณ6 คนโอบแล้วต้นนี้โดนตัดนะครับ โดนตัดไปกิ่งหนึ่งแล้วก็ ที่เหลือก็กิ่งไม่สวยนะครับ แต่มันสวยสำหรับเราแล้วล่ะ
เย็น
สงบนิ่ง คนจีนถือว่าอะไรที่เป็นอายุยืนนานมันให้พลัง ประมาณกี่ปีพี่นพลต้นมะต้นแตน
ถ้าประมาณบอก มะค่าโมง
มะค่าโมง
ประมาณ 300 กว่าปี
300 ปีต้นนี้300 ปี
ตัวนี้แหละมีค่าที่สุดปุ่มเนี่ยนี่ตัวนี้แน่แน่แน่
อ๋อฮะอันนี้ราคามันจะ
อันนี้เรียกว่าปุ่ม
ปุ่มมะค่าแหละราคามันสูง
ทำไมอะคะ เขาเอาไปทำอะไรคะปุ่ม
โอ้เฟอร์นิเจอร์ <laughs> เฟอร์นิเจอร์
ไปเฉือนบางๆไปทำ
สารพัดอย่าง
เรือยอชต์กี่พวกไอ้ เครื่องบิน
รถเก๋ง
แม่ย่านาง
รถเบนซ์รถเบนซ์
แล้วก็
คือเขาพยายามแบบ อยู่ไม่ได้ แตกกิ่ง
ถ้าถูกตัดไปในสมัยป่าสัมปทาน
ใช่
จะมีเรื่อยมันจะมีเรื่อยแต่ก่อนมันก็คงจะต่ำ
ว่าสูงขึ้นนะ
นี่ตัดไปแล้วมันก็เริ่มแล้วก็ ดิ้นรนเพื่อมีชีวิตเนี่ยตัวนี้สวย
เห็นที่ภูเพกอีกต้นหนึ่ง
คงเอาไว้เนี่ย
ที่ทางลงฟากนั้นนะใหญ่ประมาณนี้แหละ
ไม้ดีมีค่าเนี่ย ถ้าพูดถึงราคาเนี่ย
โอ้
เขาเรียกว่ามหาศาลต้นนี้
หลายล้านจะแล้ว
หลายแสน
กว่ามันจะใช้เวลาเนาะ
ให้มันออกแม่แผ่ลูก
200-300 ปีได้ป่ะนี่พี่นิพนธ์
300 ปียังวะ
อ๋อ
ไม่ต้อง ประมาณหรอกก็300 ปีขึ้นครับ
เดี๋ยวข้าวเหนียวจะขอลงไปตรงนั้นเดี๋ยว
ขนาดนี้ เขาเรียกเฟิร์นเขากวาง แต่พระสีดาเขาเลยเรียก
รู้สึกอยู่ลงไปน่ะจะเป็นถ้ำเนาะเขา คงจะไปนั่งพักอยู่ตรงนั้นนะ
โอ้ยได้ภาพเท่ๆเดี๋ยวนะคะขออนุญาต
เห็นต้นไม้ไหมถ่ายต้นไม้ด้วย โอ้สุดยอด
แม่เดินมาตรงนี้นิดนึงได้ไหมแม่จะอยู่ในเฟรม
จะเดินกังวล
อย่างนี้เราจะถ่ายรูปกันแต่ว่าเป็นรูปที่
ได้เนี่ยยีท่ามีกลัมเนี่ยนั่นแหละ
ต้อง ดูกล้องดูกล้องดูกล้องโน้นดูกล้องโน้น
เอาไปเองไม่เห็น ถ้าถ่ายลงไปนั่นไหนล่ะ
โอ้โห ถ่ายลงไปแล้ว มันเป็นเพิงถ้ำนะตัวนั้นนะ
ภาพออกมาเนี่ยเหมือนกับกำลังถ่ายทุกข์
เดินย่ำย่าง เท้าไป ในราวป่า ฟังเสียงนก สกุณา พาขับขาน สายลมโบก แผ่วพลิ้ว ลิ้วไป ต้น ดอกไม้บาน ข้างหน้าเป็น สายธาร แห่งดวงใจ ที่แห่งนี้ เป็นป่าไม้ของชีวิต ไม่อาจจะ สถิต ได้ที่ตรงไหน แต่ปรากฏ ว่าสถิต ลงกลางใจณแดนดิน อ่างเก็บน้ำตาดไฮ แห่งนี้เอ่ย สายลมโบกโชยมา เยือกเย็นมาก ฟังเสียงลมนะครับ สงบสุขดีมาก หลุดและลืมโลก อ่างเก็บน้ำตาดไฮใหญ่ สวยงาม ประทับใจ หากใครได้มา แล้วจะไม่ลืมเลือน อ่างเก็บน้ำแห่งแรก ของสกลนคร ที่พ่อหลวง รัชกาลที่ 9 ของเรา ได้สร้างไว้ให้กับ พวกเราได้ใช้ อยู่เย็นเป็นสุข มามากกว่า 40 ปี เด้อเด้อวันนี้นะครูเตยฉลองวันเกิดด้วยท่าเอามือจกเข้าไปในถุงพลาสติกแก้ว
หันหน้ามา เขาเรียกว่าเล็มเขาเรียกว่าเล็มใช่ไหม
โอ้ แล้วก็เล็มไปโอ้ยแสบแสบแสบ ความสุขของชีวิตนี่คืออะไร ความสุขอยู่ที่ความพอใจ
ผิดคาดใช่ไหมนึกว่าจะพาเข้าสวนรักพามาป่า
วันนี้เราก็มากินข้าวที่อ่างเก็บน้ำตาดไฮใหญ่ ซึ่งอาหารนั้นมีมากม
เฮ้ยเมียวมาเอาปลาตรงนี้ก็ได้
กินข้าวที่บ้านพ่อ
าย
ค่ะ
อันนี้ต้องขอบพระคุณไพวันงอยจันศรีจากเต่างอยที่ให้
เมียวมีปลา
มะเขือตอแหลมา3สายพันธุ์นะครับ โอ้ยแซ่บอหลี
ใครไม่กินไข่แดง ใครไม่
เอาเลย
ยังไม่
กินไข่แดง
เอาเลย
พอมีกล้วยก็เอามาจากเต่างอย
ไข่แดงนะไม่กินกินแต่
ไข่แดง
ไข่ของแมวนะไม่กิน
อุ้ย
แล้วนี่ก็ข้าวเหนียวปลาทอด
อยู่แล้ว
มีแจว
ไม่ดี
มีห้อยจ้อนะครับ แล้วก็มะขามก็มาเอามาจากเตางอย
กล้วยที่มีคุณค่าต้องแบบนี้ครับ
กล้วยที่มีคุณค่า
ต้องเหี่ยวๆต้อง
ต้องเหี่ยวเหี่ยวกล้วยเหี่ยวกล้วยอัน คำแอนะเหี่ยวเหี่ยว
เพราะว่าไปดูในเฟซใน Google เนี่ยว่า ถ้าแบบนี้นี่จะอุดมไปด้วย
วิตามิน
คุณค่าทางอาหารสูง
นั่นเมื่อวานนี้ผมหมดไป1หวีคนเดียว
เนี่ย เพราะฉะนั้นอย่าไปทิ้งนี่ครับอย่าไปทิ้ง
โอ้โห
มาเนี่ยแม่มาเจ้าของวันเกิดมานั่งอีกสิ
มาสิผูกแขนให้นี่
ไม่แยกขา
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ อาหารที่อร่อยที่สุดไม่มีวันไหนเท่ากับนาทีนี้อีกแล้วครับเพราะเรากินยาข้าวแซ่บบักเสียงเมียง เอาสเต็กทุกร้านในสกลนครมาแลกก็ยอมแต่ต้องตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ก็คือนี่ มะขามนี่ไพวันงอยจันสีเอามาให้จากเตางอย
เนี่ย
กล้วยพร้อม
เนี่ย
แจ่วพร้อม
เนี่ยเนี่ย
นี่ คุยดูคุยแจ่วเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย กล้วยนั่นนะ
เบิ่งเนี่ยไทยบ้านคุยแจ่วเนี่ยแบบนี้นะโอ้ยต่างกัน
มะเขือเทศอร่อยมากมะเขือเทศจากที่ไหนคะ
เตางอย
อืม
อร่อยอ่ะ
อ่า
แล้วก็มีปลา
หวาน อืม
อันนี้จากคุณครูไพวันงอยจันศรีนะครับแฟนคลับ FC ท้าวไซคำเลาะนะครับ ไม่เอาให้อยู่หนึ่งครั้งคือเตรียมไว้แล้วไม่ไปเอาวันที่ฉลองในหลวงมา40 ปีที่บ้านนางอย มีเครื่องครับ อันมันบ่เป็นเนาะอันของไทยบ้านเตางอยนะเนาะเพิ่นว่าโอ้ยคราวนี้เอามาเลยแล้วสังเกตนะครับมี3สายพันธุ์นะครับเหลือง
อะไรอีกเนี่ย
แดงแล้วก็นี่ ผมกินเมื่อวานนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า30 เม็ด
กินหลายแท้
มันไม่เลี่ยนเนาะอันนี้
ไม่เลยนะและรสชาตินี่แตกต่างกัน สีแดงจะหวาน แล้วก็สีเหลืองก็จะเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็สีอันนี้นะสีมะลุยทุยทายนี่นะเรียกว่ามันนัวดูยูโนนัว
อืม
ยา อูมามินัวหรืออูมามิ
อร่อยมันไม่ฉุน
เดี๋ยวปลุกเสกให้ก่อนเด้อมดนี่แหละ
อืม
พูนะพูนะพูนะ ยังประทันปลุกเสกกิ่งได้แล้ว
ส้มหยุดแล้ว
ส้ม
ส้มหยุด
นี่ไงที่มาของคำว่าส้มหยุดนี่ไง
เอาไป
เออ
หยุดจริงๆด้วย
มะเขือจงหยุดอุอะมะตะอุอะมะตังทินาตาสิมานิโนเยนะเยโนสิทธิวปาสิทธิจงเป็นผู้มีวาจาสิทธิ์จิตเป็นทิพย์ทุกคน
มันหยุด
อุอะมะตะอุอะมะตังขอจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทุกด้านด้วยเถิดสาธุเพียงอะไร
อย่างนี้
ที่ยากหยังคาถา
หอมมีไหมคะ
นะคำหอมมีไหม
กำลังออกดอกค่ะ
นี่ของไพวันงอยจันสีจากเต่างอย
ไอ้สีเหลืองไม่
เป็นยังไงสีเหลืองกินแล้วเป็นยังไง
ปลูกแต่สีแดง
รสชาติเป็นไงสีเหลือง
ดูสูตรการกินแจ่วหน่อยดูสูตรการกินแจ่ว
โอ้ตัว เจ้าของแบรนด์กินแจว
ขอบคุณครับ
กะละดอกเขาสิว่าเว้า
อันนี้สีเหลือง
ปอตัวมีแต่คนดังระดับประเทศเด้อนี่นะ พากันจกแจวมาคุย <laughs> อึ๊บ พูดแล้ว กะละดอกซอยปซอย2 บาทเยอะพะเยอะเบ